เรื่องตอนที่ว่าอาจารย์ว่าค่อยเปิดช็อตนึง <coughs> พนมมือขึ้น อธิษฐาน ณ บัดนี้ ข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน เดินจงกรม ให้ได้1 ชั่วโมง ถ้าไม่ครบ1 ชั่วโมง ข้าพเจ้าจะไม่เลิก ข้าพเจ้า จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้3 หนหรือ7 หน100 หนหรือ 1000 หน ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สาธุ นิมนต์ เราจะเดินกันในโบสถ์ วันนี้ฝนตก จะใช้เวลากัน1 ชั่วโมงเต็ม นะโยมก็เดินต่อท้าย หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ถ้าเราเดินคนเดียว ที่ไม่ได้ต้องฟังใคร ไม่รู้จะถ้าคนที่เป็นแล้วเนี่ย เขาจะหาสถานที่เดินเลย จะไม่เดินเป็นวงกลมเหมือนที่เรากำลังเดินอยู่ อันนี้ทำเฉพาะการ ทำเป็นช่วงเป็นตอนเฉยๆ เพราะว่าสถานที่ไม่อำนวย นะฝนตกหลายชั่วโมงวันนี้ น้ำไหลหลาก น้ำท่วม นะก็ถือว่า ได้ทั้ง โชคทั้ง ไม่โชคแหละเนาะ เดินก็ระมัดระวัง เดินบนกระเบื้องหรือไม่ถ้าดินถ้ามันเปียก หกล้มไปก็จะงานเข้า โดยเฉพาะโยมผู้เฒ่าผู้แก่ นะกระดูกผุกระดูกพรุน แป๊บหนึ่งก็หักแล้ว เวลาเดินเวลาก็ต้องให้ระมัดระวัง นะ เอาจะพูดถึงเรื่องการเดินจงกรม นะ การเดินจงกรมกับการนั่งเนี่ยมันประโยชน์มันต่างกันเลย ต่างกันยังไง เวลาเราเดินเนี่ยมันได้ผัสสะครบทุกอย่าง ทั้งร่างกายทั้งหูทั้ง ตาไม่ได้มองได้เพ่ง เหมาะสำหรับการที่จะใช้ ให้ครวญหลักธรรม ถ้าใครควรหลักธรรมเนี่ยจะไปได้ดี แต่ถ้านั่งเนี่ยมันจะนิ่งซะมากกว่า นั่งมันมองแต่จะนิ่งจะเคลิ้มเหมาะที่จะทำให้มันสงบ ความสงบก็มีส่วนสำคัญ เราจะคิดจะใคร่ครวญอะไรมันต้องมีความสงบสักก่อนสักพักหนึ่งก่อน ไม่งั้นความคิดอะไรต่างๆมันก็จะมารบกวนเรา คราวนี้เวลาเดินนี่ พระอาจารย์ใช้คำว่าเดินปล่อยวาง เดินปล่อยวาง ปล่อยวางยังไง ให้ใช้สติสัมปชัญญะตรวจดูดวงหน้า ดวงหน้าเกร็งไหมเกร็งก็ปล่อยวาง อย่าไปเกร็งดวงหน้า ไหล่ขวาไหล่ซ้าย แขนขวาแขนซ้าย นิ้วมือ10 นิ้วเกร็งไหมเกร็งก็ปล่อยวางหรือว่าผ่อนคลาย ตรวจดูท้องท้องเกร็งไหมเกร็งก็ปล่อยวางผ่อนคลายอย่าไปเกร็ง อย่าไป เอาจริงเอาจัง ให้มือเกาะกันเบาๆเกาะกันข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้ เดินไปด้วยความ สงบไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไป เดินเร็วเกินไปก็ฟุ้งซ่าน ช้าเกินไปก็ง่วงเหงาหานอน มึนชาเคลิบเคลิ้มก็ต้องดูความพอดี เดินอย่างนี้แหละเดินไปเรื่อยๆเรากำหนดเวลา ทำไมพระอาจารย์จะให้กำหนดเวลา ถ้าเราไม่กำหนดเวลาเดี๋ยวกิเลสมันก็ชวนออกจากทางจงกรม อย่างเช่นเราอธิษฐาน1 ชั่วโมง เราจะไม่ออกจากทางจงกรมใช่ไหม ถ้าเราอธิษฐานแล้วนี่เวลาเราอยากจะไปไหนแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากไปเลย เพราะว่าเราเสียสัจจะเสียกรรมฐานเสียความตั้งใจ นั้นสัจจะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ในการทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง จะเป็นทางโลกหรือว่าทางธรรม ต้องมีสัจจะ ทำอะไรก็ต้องจริงๆจังๆไม่ทำเล่นๆเลาะๆแหละๆเห็นไหม คนมีสัจจะนี่เขาจะมุ่งมั่น งานชิ้นนี้ต้องทำให้เสร็จ ต้องทำให้ดี ไม่เสร็จไม่เลิก พอเราตั้งสัจจะอย่างนี้แล้วงานก็ออกมาดี แต่ถ้าเราไม่ตั้งสัจจะเนี่ยบางทีมันก็ชวนเลิกชวนละ ทิ้งงานทิ้งการ ทิ้งกลางคันเนี่ยมันก็เสียเวลาเสียข้าวของ เป็นอย่างนั้น แล้วเดินปล่อยวาง ดวงหน้าก็ปล่อยวางไหล่ขวาไหล่ซ้ายแขนขวาแขนซ้ายนิ้วมือ10 นิ้วท้องปล่อยวาง เดินอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างที่ พระอาจารย์แนะนำเนี่ยจะเดินได้นาน เดินได้นานไม่เหนื่อยไม่เพลียง่ายๆเกิดจากประสบการณ์ พระอาจารย์มีประสบการณ์ตรงนี้มาก็เลยมา แบ่งปัน คราวหนึ่งเราเดินจงกรมสมัยฝึกใหม่ๆเราจะ บังคับให้จิตไม่คิดไม่ปรุง จิตจะต้องไม่คิดไม่ปรุง นะต้องหยุดคิดหยุดปรุงให้ได้นะห้ามความคิดไม่คิดไม่ปรุง ยิ่งห้ามมันยิ่งยุ ยิ่งห้ามมันยิ่งดิ้น มันต้องคิดต้องอย่างนั้นอย่างนี้นี่ ทำกันมาหลายวันหลายชั่วโมงแล้วทีนี้ไม่มีนิ่งเลย เราก็บุญเราคง บุญเรามันน้อย บุญวาสนาเรามันน้อย ทำอะไรคงจะไม่บรรลุเป้าหมายหรอก อย่ากันนั้นเลยนะทำเฉยๆดีกว่า นะสุดแท้แต่จะได้หรือไม่ได้นิ่งหรือไม่นิ่งสุดแท้แต่ ก็เลยเดินอย่างที่ว่าเนี่ย ใช้สติสัมปชัญญะตรวจดูนะตรวจดูดวงหน้า เกร็งไหมเกร็งก็ไม่เอา ไหล่ขวาไหล่ซ้ายเกร็งไหมเกร็งก็ไม่เอา แขนขวาแขนซ้ายได้มือ10 นิ้วเกร็ง เกร็งก็ไม่เอา ตรวจดูท้องเกร็งไหมก็เกร็งก็ไม่เอา คือไม่เอาอะไร มันจะคิดจะนึกอะไรต่างๆเราไม่เอาไม่เอาไม่เอา ท่องคำเดียวว่าไม่เอา คิดเรื่องดีก็ไม่เอาคิดเรื่องร้ายก็ไม่เอาอดีตก็ไม่เอาอนาคตก็ไม่เอา ไม่เอาสักอย่างเลยเดินเฉยๆเดินเฉยๆโดยที่ไม่เอาอะไร เดินไปเดินไปครบชั่วโมงโดยที่ไม่รู้ตัว ครบชั่วโมงโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่แล้วก็เลยเป็นเหตุทำให้เรา เกิดความแปลกใจว่าทำไมจึงเป็นแบบนี้เนาะ ต่อมาแล้วก็เอาวิธีการอื่นอีก เอาวิธีการอื่น บังคับความคิดบ้างอะไรบ้างแต่วิธีไหนๆก็ไม่ดีเท่ากับวิธีที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย เดินแบบไม่เอาอะไร คิดนึกปรุงแต่งอะไรก็ไม่เอา ดีชั่วบุญบาปได้แต่รู้แต่ไม่เอา เห็นไหม นั่นก็ทำได้นานทำได้เพลินชั่วโมงหนึ่งไม่เหนื่อย ต่อมา ลองทำอีกก็ยิ่งดีทีนี้ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าวิธีการนี้มันถูกหรือผิด เพราะว่าเราไม่มีครูบาอาจารย์ ไม่มีครูบาอาจารย์คอยบอกคอยเตือนใช่ไหมเนาะ แสวงหาด้วยตนเองนี่ ต่อมาหาวิธีการอื่นอะไรก็ไม่ดีเท่ากับวิธีปล่อยวาง ดังนั้นเราก็เลยสรุปมานี่แหละคือวิธีที่ ถูกต้อง ถูกต้องตรงไหนล่ะถูกต้องที่ว่ามันสงบ กายสงบระงับจิตก็สงบระงับนะ ร่างกายก็ไม่เกร็งระบบประสาทในร่างกายก็ผ่อนคลายนะ ความคิดนึกปรุงแต่งอะไรผุดขึ้นมาก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นไหม ตรงกับหลักธรรมที่พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้ สรรพสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป มันตรงกับคำสอนของท่าน ใช้วิธีการนี้มาโดยตลอด ใช้ไปใช้ไปมันก็เลยเห็นอะไรที่ดีๆขึ้นนะ นิสัยจิตใจก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป แต่คนใจร้อนใจเร็วก็รู้สึกเย็นลง จากคนที่หุนหันพลันแล่น ทำอะไรลุกลี้ลุกลนก็รู้สึกสงบลงเนี่ย มันเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะ นี่แหละคือวิธีรักษาตัวเจ้าของ เป็นวิชาจิตแพทย์จิตเวชก็ว่าได้ พระเจ้าทรงวางหลักเอาไว้ พระเจ้าทรงตรัสว่าคนเกิดมาในโลกนี้เนี่ย อายุตั้ง100 ปีที่ไม่เคยป่วยเคยไข้เลยเนี่ยหาได้ในโลกนี้ คนที่ไม่ป่วยทางจิตเลยเนี่ยไม่มีเลยนะ คนที่ไม่ป่วยทางจิตไม่อาพาธทางจิตเนี่ยไม่มีเลยเนี่ย ยกเว้นพระอริยเจ้าหรือพระอรหันตสาวกเท่านั้นเอง ที่จะ ไม่ป่วยทางจิต นั่นที่เลยวิธีที่เราทำเนี่ยคือรักษา มาเยียวยาเจ้าของ ทำยังไงที่เราจะร่างกายเราจะผ่อนคลาย วิธีการนี้จะช่วยได้สำหรับคนที่ทำงานเหนื่อยๆ ทำงานมาเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาพักมันไม่กี่นาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ย เวลาพักมันแค่ครึ่งชั่วโมง เราจะทำยังไงที่จะให้ร่างกายมันได้พักผ่อน ก็เอาวิธีที่พระอาจารย์แนะนำนะใช้สติสัมปชัญญะตรวจดูดวงหน้า เกร็งไหมเกร็งก็ผ่อนคลายไหล่ขวาไหล่ซ้ายแขนขวาแขนซ้ายมือสิ่งท้องเกร็งไหมเกร็งก็ผ่อนคลาย เป็นการทำให้กายได้พักผ่อน ถ้านอนก็ได้ นอนหงายนอนหงายกลางมือกลางเท้า แล้วก็ใช้สติสัมปชัญญะตรวจดูเหมือนกัน ตรวจดูดวงหน้าตรวจดูแขนขวาแขนซ้ายตรวจดูขาเกร็งไม่เกร็งก็ผ่อนคลาย ทำเหมือนขาเราไม่มีแรงแขนเราไม่มีแรง ร่างกายเราไม่มีแรง สักพักหนึ่งประมาณสัก10 นาที15 นาทีก็ค่อยๆลุกขึ้นก็จะรู้สึกสบายขึ้น ร่างกายได้ผ่อนคลายได้พักผ่อนเห็นไหม นี่วิธีเยียวยาร่างกาย ต่อมาจิตก็เหมือนกัน จิตคือความคิดนึกปรุงแต่งเรานี่แหละ ถ้าเรามองใน อีกแง่หนึ่งมันก็เป็นโทษมองอีกแง่หนึ่งก็เป็นคุณเนี่ยมองอีกแง่หนึ่งเป็นโทษคือยังไงล่ะ ความคิดนึกที่มันผุดขึ้นมาเนี่ย คนนั้นเคยด่าเราเคยว่าเราเคยเอารัดเอาเปรียบเรา เคยทำให้เราเป็นทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหม ความคิดประเภทนี้มีโทษ ทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ย ท่านบอกว่าให้ปล่อยวาง ความคิดประเภทนี้อย่าไปเสริมส่งอย่าไปให้กำลังมัน อย่าไปเติมเชื้อให้มัน มันเป็นความคิดที่เป็นฝ่ายบาป ภาษาพระเราเรียกว่ากิเลส กิเลสมาร มารคือกิเลสมันผุดขึ้นมาในใจเรา ทำให้เราเป็นทุกข์ท่านบอกว่า อย่าไปเสริมอย่าไปเติมเชื้อให้มัน ความคิดนึกมีประเภทนี้มีโทษไม่ควรเสริมต่อมาความคิดอีกประเภทหนึ่งทีนี้ คิดอยากจะปฏิบัติธรรม คิดอยากจะไปวัดคิดอยากจะทำบุญคิดอยากจะไปถือศีลปฏิบัติธรรมอยู่วัดเป็นความคิดที่ดี ไม่มีพิษมีภัยแล้วนี่ อยากสวดมนต์ทำวัดอยากนั่งสมาธิอยากเดินจงกรม อยากจะภาวนาแบบนั้นแบบนั้น อยากจะกำหนดรู้ลมหายใจอยากจะบริกรรมเรื่อง ความแก่ความเจ็บความตายเป็นความคิดที่ดีๆทั้งนั้นนะผม ไม่มีพิษมีภัย พระเจ้าท่านตรัสว่า ท่านเล็ง ท่าน พิจารณาถึงโทษของกุศลธรรม โทษของกุศลธรรมไม่มีเลยท่านจะพิจารณาถึงโทษของกุศลธรรมที่จิตคิดในทางดีเนี่ย คิดเรื่องจะช่วยเหลือเกื้อกูลโลกสังคมเนี่ยมองหาโทษไม่มีเลย หาโทษหาสิ่งที่เลวร้ายในความคิดแบบนี้ไม่มีเลยนี่ท่านว่ากันเด้ ก็จริงๆนะถ้าเราคิดแบบนี้เราจะไม่ฆ่าตัวตายเนี่ย คนที่ฆ่าตัวตายคือไม่คิดแบบนี้ดอก คิดซ้ำเติมเจ้าของ เราทำไมจึงบุญน้อยวาสนาน้อย เกิดมาสุขภาพก็ไม่เหมือนใคร เขาแข็งแรงเราทำไมไม่แข็งแรงเกิดมาก็อายุก็ไล่เลี่ยกัน คิดแต่เรื่องถึงที่เชิงลบให้กับตัวเองใช่ไหมคิดบ่อยๆเข้าบางทีมันก็เอาไม่อยู่ทีนี้ ความคิดก็เลยพาเราไปกินยาบ้างผูกคอตายบ้างโดดน้ำตายบ้างยิงตัวตายบ้างเห็นไหม ความคิดไม่ดีมันก็พาไปสู่ในทางที่ไม่ดี นั่นใครที่คิดแบบนี้อย่าไปน้อยใจอย่าไปเสียใจเนอะ ความคิดที่ว่าเราเกิดมาบุญน้อยวาสนาน้อยนี่ ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวดิ คนในโลกนี่มีสักเท่าไหร่นี่ยิ่งประชากรโลกมีมากเท่าไหร่นี่ คนที่อ่อนด้อยก็มีมากเท่านั้น คนที่บุญน้อยวาสนาน้อยก็มีมากเท่านั้นเนี่ย คนที่มีปัญญามากมี แรงสนับสนุนมากเขาก็ไปได้ไกล ใครมีทุนต้นทุนมากก็ไปได้ไกล ต้นทุนสุขภาพดีสมองดีมีคนส่งเสริมดี ก็ไปได้ไกลใช่ไหม คนที่มีต้นทุนน้อย เบี้ยน้อยทุนน้อย อยากจนคนแค้น ไม่มีคนส่งเสริมนี่มันก็ ล้าหลังไปเรื่อย คนที่ ประเภทนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นในสังคมเรา ดังนั้นใครที่มีใครเกิดมาโอ้เราเกิดมาเป็นลูกกำพร้า พ่อแม่ตายจากแต่เล็กแต่น้อย เราบุญน้อยวาสนาน้อยดูเพื่อนคนนั้นสิ เขามีพ่อมีแม่มีปู่ย่าตายายคอย เอาใจใส่ แต่เราไม่มี เราบางทีเราคิดผิดก็น้อยอกน้อยใจ เราจะไปน้อยใจเรื่องแบบนี้ พระอาจารย์ก็เหมือนกันเด้เนี่ยพระอาจารย์ก็เป็นลูกกำพร้าคือกันเนี่ย พ่อแม่ตายหมดแล้ว พ่อแม่ตายจากหมดแล้วอยู่ตัวคนเดียวที่นี่ ใครอย่าคิดน้อยใจเนี่ยจะไปน้อยใจเลยพระอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งแหละที่ไปเป็นแบบนั้น เป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ตายจากหมดแล้ว อาศัยอยู่กับญาติ อาศัยอยู่กับญาติ ญาติธรรม เห็นไหมอาศัยญาติอาศัยโยมที่ก็เป็นญาติธรรม บางคนเกิดมาพ่อแม่ตายจากอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย เราเป็นคนบุญน้อยวาสนาน้อยอย่าคิดแบบนี้คิดไม่ได้ อย่าไปคิดแบบนี้นะ ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว คนอื่นก็เป็นคือกันเห็นไหมอาจารย์ก็เป็นลูกกำพร้าคือกัน พ่อแม่ตายจากอาศัยญาติอยู่ แต่ว่าเป็นญาติธรรม บางคนเกิดมาแล้ว บ้านก็ไม่มีสักหลัง รถก็ไม่มีสักคัน เงินทองก็ไม่มี อะไรเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายทั้งปวงก็ไม่มี เกิดมาไม่มีญาติเกิดมาไม่มีบ้านมีเรือนเป็นคนไร้บ้าน เป็นคนไร้ญาติ อย่าไปคิดอย่างนั้นเด้อไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว คนอื่น หลายๆคนก็เหมือนกันกับเรานี่แหละ เป็นคนไร้ญาติ เป็นคนไร้บ้าน อาศัยเขาอยู่ พระอาจารย์ก็คนไร้บ้านด้วยกันนี่ ไม่มีบ้านสักเจ้าของแล้วนี่นะมาอาศัยเขาอยู่ด้วยนี่ อาศัยศาลาเขาอยู่อาศัยกุฏิเขาอยู่ อาศัยวัดวาเขาอยู่ไม่ใช่ของเราสักอย่างด้วยนี่ กุฏิวิหารอะไรต่างๆเป็นของเขาหมด นี่มาอาศัยเขาอยู่ อาศัยเขาอยู่ไปวันๆเท่านั้นเองนี่ นั่นใครที่บอกโอ้ฉันเป็นคนไร้บ้าน ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอาศัย ใต้สะพาน อาศัยฟุตบาทอยู่นี่ นั่นอย่าไปน้อยใจ อีกหลายๆคนก็เหมือนกับเราดิอาจารย์ก็คนหนึ่งแหละ เป็นคนไร้บ้าน เป็นคน ไม่มีญาติ เป็นคนไม่มีพี่มีน้อง เป็นคนไม่มีพ่อมีแม่เนี่ย พ่อแม่ตายจากหมดแล้ว พี่น้องเขาก็แยกย้ายไปอยู่ ที่อื่นก็หมดละ เราก็อาศัยญาติอยู่นี่อาศัยญาติธรรมอยู่ไปวันๆคิดนี้ก็ดีเหมือนกันนะคิดแบบนี้นะ ทำให้เรามีกำลังใจเหมือนกันนะอยู่ที่ความคิดนะ พระเจ้าตรัสว่าบุคคลใดตั้งจิตไว้ผิด ย่อมอำนวยทุกข์มากกว่าโจรหรือมหาโจรทำให้ บุคคลใดตั้งจิตไว้ถูก ย่อมอำนวยผลมากกว่ามารดาบิดามอบให้ บางท่านอย่างนั้นเด้ ตั้งจิตไว้ผิดเนี่ย ตั้งจิตไว้ผิดอำนวยทุกข์มากกว่าโจรหรือมหาโจรทำให้ยังไงล่ะ โจรมันมาปล้นเราแต่เมื่อเรามีเงินมีทองเท่านั้นแหละ เรามีข้าวมีของมันจึงมาจี้มาปล้นใช่ไหม เราก็ไม่ได้มีอย่างนั้นโจรมันไม่มาอยากได้อะไรกับเราหรอก โจรไม่มาอยากปล้นอะไรเสียเวลาปล้นมัน เราไม่มีอะไรให้มันใช่ไหมมีก็นิดนิดหน่อยหน่อย ให้ทุกนานๆทีเท่านั้นแหละ แต่ว่าถ้าตั้งจิตไว้ผิดถ้าบอกอำนวยทุกข์มากกว่าโจร หรือมหาโจรทำให้ยังไงอย่างที่ว่าเมื่อกี้ใช่ไหมเราเกิดมาโจร พ่อแม่ก็ไม่มีเป็นลูกกำพร้า บ้านช่องเรือนชานก็ไม่มี อาศัย ใต้สะพานอาศัย ที่สาธารณะอยู่ ไปวันๆนี่ก็ตั้งจิตไว้ผิดใช่ไหม ผมจริงความ ทุกข์ประเภทนี้ไม่ใช่มีแต่เราคนเดียว มีอยู่ทั่วๆไปเห็นไหม นี่ตั้งจิตไว้ผิดมันก็ทุกข์ไง แล้วอีกอย่างหนึ่งตั้งจิตไว้ผิดคือไง เราปวดหัวตัวร้อนนิดๆหน่อยๆก็ไม่โทษใครแหละโทษแต่ผีแต่สาง โทษแต่ไอ้สิ่งที่เรามองไม่เห็น คนนั้นทำคุณไสยใส่เราคนนี้ทำ อะไรตัวไม่ใส่เราใช่ไหมโทษแต่เรื่องนอกตัว นะโทษแต่เวรแต่กรรม โทษแต่ผีแต่สาง นี่ก็ผิดนะตั้งจิตไว้ผิดตรงนะ ความจริงมันเรื่องของกายมันก็เป็นเรื่องของกายดิ ร่างกายมันจะอยู่ดีสบายไปสักกี่วัน นะ เดี๋ยวก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนี่ นี่ขึ้นมาแล้วหนึ่งโรคต่อไปก็โรคชนิดที่สอง สามที่สี่ที่ห้าก็ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม พระอาจารย์ก็ได้มาตั้ง5โรคแล้วทีนี้ ต่อไปก็โรคที่6ที่7ที่8ก็รอคิวกันมาใช่ไหม มันจะไปโทษผีโทษสางเลย จะไปโทษเวรโทษกรรมเลย ไม่ต้องไปโทษใคร เป็นเรื่องธรรมชาติ ร่างกายเราเป็นรังของเชื้อโรค เป็นบ้านของเชื้อโรค โรคนี้ผุดขึ้นมาโรคใหม่ก็จะรอ อยู่จะผุดขึ้นมาอีกนี่ถ้าตั้งจิตไว้ผิดมันก็จะทุกข์อย่างนี้ ทุกข์ทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่ทุกข์เป็นเหมือนโจรใช่ไหมโจรมันมาปล้นเราก็นานๆที่มันจะมาหาปล้นทีนึง มันรู้ข่าวว่าเรามีเงินมีทองมันจะมาปล้นเราใช่ไหม5 ปี 10 ปีมันจะมาทีนึงแต่ตั้งจิตไว้ผิดมันทุกข์ทุกวันเลย เหมือนยายคนหนึ่งเคยมาหาพระอาจารย์ อาจารย์ทำน้ำมนต์ให้ฉันอาบสักหน่อยเถอะบ่ะ ทำไมล่ะโยมอ่ะ ฉันไม่รู้เป็นยังไงเนี่ย ฉันน่าจะถูกของว่ะมันเป็นแบบไหนโยมอ่ะ ตกกลางคืนมันมีคล้ายๆมันทำอะไรใส่ฉันน่ะกิ่งไม้เสียงดังเหมือนกิ่งไม้หล่นใส่หลังคาเลยว่ะ มันทำคุณใสใส่ฉันน่ะว่ะ อาจารย์ทำน้ำมนต์ให้ฉันอาบสักหน่อยเถอะว่ะ โอ้ไม่ใช่คุณไสยหรอกโยมมันเป็นเรื่อง กลางค่ำกลางคืนมันก็มืดแล้วบางทีก็มีกิ่งไม้ ใบไม้หล่นตรงใส่หลังคาเป็นเรื่องธรรมดาโยมไม่ใช่ เรื่องลึกลับอะไรหรอกไม่ต้องทำก็ได้เนาะไม่ได้ฉันจะอาบ ทำให้อาบดีใจสบายใจอีก2 เดือน3 เดือนก็มาอีกแหละ ใจคิดว่าถูกคนใจจิตตั้งไว้ผิดเป็นแบบนี้เด้ นั่นต้อง ศึกษาเรื่องความจริง สมัยก่อนเป็นฆราวาสเป็นวัยรุ่นไปเที่ยวบ้านเพื่อน ขากลับขี่จักรยานมาทีนี้ใต้ร่มไม้ผ่านร่มไทรก็บอกมีผีว่างั้น ผ่านร่มไทรใหญ่มามีผีเดือนมืดเนาะ อะไรมันดำตะคุ่มตะคุ่มตรงนั้นโน่น กลัวก็กลัวแต่จักรยานก็เบรกไม่อยู่ใช่ไหมวิวก็ไปจะไปหาไอ้ดำตะคุ่มตะคุ่มมันนะ คิดว่าเป็นผีที่ไหนได้ไปเจอควายควายมันหลุดคอกออกมาหลุดออกจากคอกเข้ามา เกือบช็อกตายเลย จิตคิดไม่ผิดตั้งไว้ผิดคิดว่าเป็นผี ที่ไหนได้เป็นควายเห็นไหม ถ้าเราเห็นความจริงรู้ความจริงเราก็หายความหายกลัวเลย หายทุกข์เป็นอย่างนั้น นั้นจิตตั้งไว้ถูกนี่สำคัญที่สุด อำนวยผลมากกว่าพ่อแม่ ให้นะพ่อแม่ก็ให้แต่นี่แหละ ให้เงินให้ทองให้ข้าวให้ของให้การศึกษา พ่อแม่ให้เราได้แค่นี้ ส่วนพระเจ้าเราให้มากได้กว่านั้นเลย สอนเราให้ฝึกสมาธิฝึกทำความสงบ มากกว่าพ่อกว่าแม่พ่อแม่ให้ความสุขแต่เพียงร่างกาย ให้ความสะดวกสบายทางร่างกาย ทางการศึกษาทางอาชีพใช่ไหมส่วนพุทธเจ้าเราให้ความสุขทางใจ ให้ความสงบทางใจเช่นเรามาเดินจงกรมนี่เอ้า ทำความสงบกายสงบใจนี่ ถ้าเราตั้งใจทำมันก็จะ ทำให้เราสงบทั้งกายทั้งใจพ่อแม่ให้ไม่ได้ดอก พ่อแม่ที่ไหนจะมาสอนลูกเดินจงกรมนะลูกนะ กำหนดแบบนี้แบบนี้นะลูกนะมีพ่อแม่ที่ไหนสอนไม่มีดอก พ่อแม่ก็สอนแต่เรื่องอาชีพเรื่องการดำรงชีวิต ในชีวิตประจำวันเท่านั้นแหละ อันนี้เป็นของไม่เที่ยงนะอันนั้นเป็นของ ไม่ยั่งยืนไม่ถาวรนะลูกนะพ่อแม่ที่ไหนสอนไม่มีสอนดอก มีแต่พุทธเจ้าเท่านั้นแหละที่ท่านสอนให้ สิ่งนี้ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะนี่พุทธเจ้าเท่านั้นที่สอนให้ พ่อแม่เราสอนไม่ได้ดอกนะเป็นอย่างนั้นนะ จิตที่ตั้งไว้ถูกแล้วย่อมอำนวยสุขมากกว่ามารดาบิดามอบให้ท่านว่าท่านอย่างนั้น ต่อไปก็ให้ตั้งใจเดินกัน นะตั้งใจเดิน หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้หรือว่าจะพุทโธก็ได้พุทโธทุกก้าวเดินก็ได้ก้าวเท้าขวาพุทเท้าซ้ายโธก็ได้หรือจะนับลมหายใจก็ได้ หายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับสองหายใจเข้านับสามนับไปเรื่อยๆ เมื่อวานพระอาจารย์ลองนับดูชั่วโมงหนึ่งนี่ไม่มีหลงเลยนะ 1,450 ครั้ง ครบ1 ชั่วโมงพอดี ก็ดีคือกันนะ ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเป็นนะใครจะมานับได้มันก็วอกแวกแสสายใช่ไหม หลงหน้าหลงหลังแต่ไม่เผลอเลยเมื่อวานนี้ มันก็ภูมิใจนะคือกันเนี่ย เอาทดลองจะเอาวิธีไหนก็เอา จะเอาพุทโธทุกก้าวเดินหรือจะรู้ที่ลมหายใจ หรือจะนับลมหายใจก็สุดแท้แต่จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นเราจะได้มานั่งสมาธิกันต่อตั้งใจกัน